มางาน อว.แฟร์ สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้มีแต่บูธนิทรรศการ แต่ยังมีกิจกรรมสุดพิเศษที่น่าสนใจอีกมากมายเลยนะคะ
สำหรับกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือ กิจกรรมทดลองทำข้อสอบ TCAS แบบเสมือนจริง ซึ่งเปิดโอกาสให้น้องๆนะคะ ได้มาลองสนามวันละ สาม รอบ ตลอดระยะเวลา เก้า วันเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีกิจกรรม Robot Interactive Performance นะคะ รวมทั้งกิจกรรมเสวนาและการแสดงบน Main Stage Mini Stage และกิจกรรม Workshop อีกมากมาย รวมไปถึงกิจกรรมเสวนากว่า หนึ่งร้อยสามสิบ หัวข้อ ที่ตอบโจทย์การเปลี่ยนแปลงและเทรนด์ของโลกอีกด้วยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ชอบดนตรีก็สามารถมาชมมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินดังได้ทุกวัน ได้แก่ Paper Planes
ส่งยัง bad sad ยังบ่อย
ลานดอกไม้ ติณณ์
ตั้งแต่วันที่เธอไม่อยู่
ป๊อบปองกูล
กดอันดูตรงไหนมีทางได้ไหม
PURPEECH
ก็เธอยังอยู่ตรงนี้
โฟร์อีฟ
Hold on, can I keep a secret?
Whal and Dolph
บอกกับเธอให้รู้ในใจฉัน
PARADOX และ The Toys ค่ะ
ใจตัวเองว่าไม่ใช่
มีแต่กิจกรรมที่น่าสนใจอย่างนี้ อย่าลืมมาเจอกันที่งาน อว.แฟร์ สองพันยี่สิบห้า ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ตั้งแต่วันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะคะ แล้วมาเจอกันเยอะๆนะคะ